ไม่มี Google Map ด้วยไม่หลง
โอ้โหไหนบอกไม่หลงไงเมื่อกี้ขึ้นมาถึงปุ๊บก็หลงเลย พี่เปิ้ลเอาให้ชัดๆ วันนี้เราจะหลงกันอีกไหมคะ
ไม่หลงแล้ว สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
สวนลุมอีกแล้ว
สวนลุมอีกแล้วนี่เราไปวอร์มมานะคะ
สวนลุมอีกแล้วค่ะ ใช่
รอบหนึ่งกี่กิโล
ดูเหงื่อเซสวนลุมรอบหนึ่ง 2.5 กิโลค่ะรอบใหญ่
ใช่แล้ว วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปทัวร์
3 สวน
สามสวนมีสวนลุมเบญจกิติ แล้วก็เบญจสิริฮะ ไม่เคยไป
ใช่ ครั้งแรกของ Honda ค่ะ
เปิ้ลจะพาฮอนด้าหลงไหมเปิ้ลจะพาฮอนด้าหลงไหม
คิดว่า
คราวที่เราอย่างหลงอ่ะ
ไม่หลง วันนี้ไม่มี Google Map ด้วยไม่หลง
โอ้โหไม่มี Google Map
เราไม่ตังเราไม่ตังถ้าเราหลงจริงเรานั่งมอเตอร์ไซค์กันมา เฮ้ยต้องไปตรงนู้น
ไหนบอกไม่หลงไงเริ่มปุ๊บก็หลงเลย
ยังไม่ทั นไปไหนเลยหลงละหลงละหลงละ
ซ้ายเลยหน้าซ้ายเลยซ้ายไหน
เฮ้ยไม่ได้มานานแล้วไม่หลงอ๋อนี่ไงสะพานเขียวให้
อ่ะแล้วมันไปยังไงเนี่ย นี่มันคือสะพานนี้ แต่เราจะเข้าไปยังไงอ่ะ ตอนนี้เราอยู่บนสะพานเขียวนะคะ เมื่อกี้ขึ้นมาถึงปุ๊บก็หลงเลย หลงเลย ออกจากสวน ก็หลงเลย นี่ดูสิเป็นสะพานเขียวหมดแล้วเขาบอกว่ายาวไปจนถึงที่สวนเบญจกิติเลยค่ะ ไปกันโอ้ สวยโหสวยเลยอ่ะ พี่เปิ้ลเอาให้ชัดๆ วันนี้เราจะหลงกันอีกไหมคะ
ไม่หลงแล้วเอ้ยแต่ว่าตอนเข้าทางสวนเบญจกิติอาจจะต้องงมทางนิดนึงเพราะว่าไม่ได้มานานมากไม่ได้มาจนไม่รู้ว่าสะพานมันซ่อมไป ก็เลยแบบเฮ้ยฮอนด้าเราขึ้นสะพานไม่ได้
งงเลยอ่ะโหนี่มันเป็นทางแบบนี้เลยเหรอเนี่ยดีจัง
นิดนึงนิดนึง ใช่
สะพานนี้ยาวเท่าไหร่อ่ะพี่เปิ้ล
800 เมตร
ใช่บอก800 เมตรเนาะ
ถ้าไม่ใช่เราควรช่วยบอกด้วยนะคะ ไม่ได้เอา Google มาอากูไม่ได้มาด้วยขอโทษทีแต่คิดว่าใช่อ่ะ
อ๋อโอเคโอเค 800 เมตรโดยพี่เปิ้ล
แต่คิดว่าใช่อ่ะ 800 เมตรเรา
800 เมตรพี่เปิ้ลแล้วกันนะ
ต้อง
โหกลิ่นหมูปิ้ง โหกลิ่นหอมมากอะโหโห วิ่งผ่านแล้วเมื่อกี้แบบต้องหยุดอะ เฮ้ยมีป้ายบอกด้วยสวนเบญจกิติ ลงบันไดโอ้ยวิ่งข้ามคลองด้วย นี่คลองอะไรพี่เปิ้ล <laughs> ข้อมูลแน่นมากข้อมูลแน่นมากโอ้เพิ่งรู้ว่าความจริงแล้วสวนสองอันนี้มันใกล้กันขนาดนี้เลยอะ
ไม่รู้ มากก็คือแบบถ้าขับรถอะอาจจะดูไกลแต่ว่า
ใช่ ขับรถไกล
ทางเชื่อมอะใกล้นิดเดียวเอง
เอ๊ะแล้วเราไปทางไหน
เดี๋ยวก่อนนะ
ทางนี้ทางนี้นี่มีสวนเปล่า
เฮ้ยอันนี้คือ
เอ๊ะ ทางไหนหลงอีกแล้วหลงอีกแล้ว
สวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยวะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงทางเข้าสวน
นี่แหละเออใช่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 
นี่คืออะไรคะ
ทางเข้าสวนเบญ
โอ้ยแป๊บเดียวเองอะตอนนี้อยู่สวนเบญอะไรคะ
จกิติค่ะ
เบญจกิติรอบนึงกี่กิโล
1.9 ค่ะ
1.9 โลนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เขาทำอยู่เนาะ
เขาซ่อมอยู่นิดนึง
ใช่
เราวิ่งได้ครึ่งรอบ
renovate
นี่คือสวนเบญจกิตินะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาซ่อมอยู่ ไปค่ะ ตอนนี้เราไปสวนสุดท้ายนะคะสวนที่ 3เบญจสิริ
สวนเบญจสิริค่ะ ใช่
เราก็จะวิ่ง เลียบถนนไป
เรียกว่าอโศก
ถนนอโศกอันนี้รู้
อันนี้รู้นี้รู้นี้รู้
ไปสวนสุดท้าย จากสวนเบญมาสวนเบญมันจะมีความ city run นิดนึงนะคะ เยอะมากอะนกมันไม่มีความกลัวคนเลยอะ คือ คลองที่มากดูสิที่ของฉันฉันจะไม่ไปไหนตอนนี้อยู่สวนสุดท้ายแล้วนะคะ
มาถึงแล้วในที่สุด
สวนนี้คือสวน
เบญจสิริค่ะ
เบญจสิริ
ใช่
ตอนแรกเขาน่าสับสนมากเลยเบญทั้งคู่อะ
เบญจกิติกับเบญจสิริใช่ส่วนใหญ่คนจะสับสน
เบญจสิริใช่ใช่ กิติคืออยู่ตรงอโศกสิริคือข้างเอ็มโพเรียม
ถูกต้อง
โอเคอันนี้เบญจสิริ กี่เมตรคะ
800 เมตรชัวร์
800 เมตรโหใกล้มาก
ใกล้มาก เคยแบบ เวลาคิดดูลองวิ่ง10 กิโล800 เมตรมันก็จะวน วน
ใช่ฮอนด้าเคยวิ่ง21 โลที่นี่รู้ปะ
โหดมาก
เมื่อตอนที่สวนลุมมันปิดม็อบอะนานมาแล้ว
ก็20 กว่ารอบอ่ะ
คือมึนอะ
ปวดหัวเลยอ่ะ
วันนี้ตอนนี้เรากำลังจะวิ่งกลับนะคะ
ใช่ค่ะกลับสวนลม
ไป ใช่ขึ้นสะพานเขียวอีกรอบ ถ้าไปถูกที่ไหม
ถูกเนี่ย
ชัวร์
บ้านึกถึงที่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเข้าไงวะ
เอา
อ๋อต้องออกก่อนต้องออกก่อน
กลับไปลุมพินี กลับไปลุมพินีครับและแล้วนะคะตอนนี้ก็กลับมาถึงสวนลุมแล้ววิ่งไป3สวนประมาณ 12-13 โลได้อะค่ะเนื่องจากว่าสวนเบญจกิติมันปิดใช่ไหมคะมันก็เลยกะเอาประมาณนี้ วิ่งไปวิ่งมาสนุกมากเลยแหละเช้านี้กลับมาสวนลุมเดี๋ยวขับรถกลับบ้านแล้วก็แน่นอนฮะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งไม้พายฮิฮิฮิแล้วก็มีนมสดด้วยไปกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะบ๊ายบายนะคะขอบคุณที่ติดตามกันนะ